สวัสดีค่ะ กิ๊ก Miss PR มหานครข่าวนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเจอกันอีกแล้ว แล้วก็วันนี้ค่ะ เราเจอกันอีกแล้วพี่ต้นจำได้ไหมคะ จากคราวที่แล้วเนาะ
คราวที่แล้วครับ
ใช่ค่ะ จากโครงการอะไรนะคะ
โครงการครัวรักอาหารครับของมูลนิธิ SOS ครับ
ใช่ค่ะ ก็เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะ เรามีการสัมภาษณ์กันไปแล้วรอบนึงนะคะ แต่ว่ารอบที่แล้วเนี่ย เราแจกที่หน้าร้านน็อกน็อกบาร์หัวหิน 94 วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ครับผมครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารเสกครับ
ค่ะร้านไหน
อยู่ ร้านอาหารเสกและเกสต์เฮาส์นะครับ อยู่ที่ซอย102ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมก็
วันนี้เราก็มาแจกกันอีกแล้วใช่ไหมคะพี่
ครับผมเช้านี้เป็นมีส่วนเป็นข้าวสารอาหารแห้งมาด้วยนะครับคราวนี้แล้วก็เป็นอาหารส่วนเกินที่ผู้บริจาคท่านอื่นๆท่านบริจาคมานะครับ
อืม
แล้วก็มีอาหารกล่องบางส่วนนะครับ ที่มาจากผู้บริจาคผู้มีจิตศรัทธาที่บริจาคมานะครับ
ค่ะ
ซึ่ง มีหลายท่านเลยนะครับ หลายหน่วยงานเลยนะครับ ที่บริจาคเข้ามานะครับ
ค่ะ
ครับผม
คร่าวๆพอจะมีอะไรบ้างคะพี่
มีข้าวสารปลากระป๋องไข่แล้วก็อันนี้จากทางที่เศษร้านอาหารเศษเขาระดมทุนมาให้เรานะครับ ซึ่งระดมทุนมาได้ 7,677 บาท
ว้าว
ซึ่งเป็นสำหรับอาหารแห้งข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็มีอาหารส่วนเกินอื่นๆที่รับบริจาคมาจากผู้บริจาคอื่นๆนะครับ ครับผม
ถือว่าเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ ต้องงานนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางด้านนี้เลยค่ะ คุณองุ่นนะคะ แล้วก็คุณเดวิดนะคะ ก็คือเจ้าของร้านเสกบาร์แอนด์รีสอร์ทนะคะ แล้วก็คุณส้มนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าผู้สนับสนุนรายใหญ่เลยในครั้งนี้ แล้วก็จากทางลูกค้าท่านต่างๆด้วยใช่ไหมคะ ก็ทั้งอย่างที่คุณต้นว่านะคะ ก็คือทั้งอาหารสด ก็คือเป็นอาหารเนาะแล้วก็อาหารแห้ง พวกข้าวสารอาหารแห้งต่างๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีอีกเนาะเพราะว่าเมื่อกี้แอบเห็นนะคะ มีชาวต่างชาติด้วยคุณต้น เขาผ่านมาเขาเห็นว่าเราอะช่วยในครั้งนี้ เขาร่วมเงินบริจาคมาอีกแล้วใช่ไหมคะเท่าไหร่คะเมื่อกี้
ใช่ค่ะ เป็นจำนวนเงิน 500 บาทใช่ไหมคะ
500 บาทนะคะ
ครับผม
คาดว่าคุณต้นเดี๋ยวมีแนวโน้มว่าเราจะต้องจัดอีก เพราะว่ามีเงินหย่อนให้เราแล้ว
ครับผมครับ ตราบใดที่เรา ระดมทุนมาได้ในปริมาณที่เพียงพอนะครับ เราก็จะจัดอีกครั้งนะครับ
ค่ะ
เพื่อช่วยเหลือสังคมนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อยากฝากอะไรไว้ไหมคะ คุณส้มคะ อยากฝากอะไรไว้ไหมคะ เนื่องจากในสถานการณ์โควิด
ก็อยากให้ทุกๆคน สู้ๆนะคะ ให้ผ่านช่วงโควิดนะคะเราจะผ่านไปด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะพยายามมาช่วยเหลือมาทำแบบนี้บ่อยๆนะคะ ก็สู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วคุณองุ่นล่ะคะ
เราต้องรอดไปด้วยกันค่ะ
ใช่เราต้องรอดไปด้วยกัน Thank you very much ค่ะ Mr. David for helping people
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ แล้วก็ครั้งหน้านะคะ ทางกิ๊กแล้วก็ร่วมกับโครงการ SOS เนาะเราจะไปทำข่าวให้ที่ไหน
ครับผม
ก็
ครั้งหน้าก็เดี๋ยวผมจะแจ้งไปแล้วกันนะครับเพราะว่ากำหนดเราจะกำหนดไม่แน่นอนไม่ได้นะครับ
ค่ะ
จนกว่าเราจะสามารถระดมทุนได้
ค่ะ
ในยอดที่พอเหมาะ
อันนี้เราต้องฝากติดตาม
ครับผม
อ๋อฝากไหมคะ
ฝาก
ถ้าอยากร่วมบริจาคเงินทุนนี่ผ่านได้ทางไหนบ้างคะ
ถ้าอยากร่วมบริจาคเงินทุนนะครับ เพื่อสนับสนุนโครงการของ SOS สามารถที่เข้าไปที่ Facebook ของ SOS นะครับไทย SOS นะครับหรือว่า Scholar of Sustenance นะครับพิมพ์คำว่าไทย SOS นะครับใน Facebook นะครับซึ่งมีโลโก้สีเขียวๆอย่างนี้นะครับ
นี่เลยค่ะโลโก้นี้เลย
ครับผมครับผมพิมพ์ชื่อตามโลโก้นี่เลยครับ
นี่เลยค่ะข้างบนนี้เลยโลโก้
ครับผมใน Facebook Instagram อะไรมีหมดนะครับ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งคุณส้มมิสเตอร์เดวิดนะคะ คุณนางุนแล้วก็ทางโครงการ SOS มากที่ร่วมเป็นเกียรติให้ทางมหานครข่าวของเรานะคะ มาทำข่าวแล้วก็ฝากเพจนะคะมหานครข่าวออนไลน์หัวหินนะคะก็คืออยู่ภายใต้การดูแลของคุณแมวเหมียวเขี้ยวเพชรนะคะแล้วก็คุณศิโรตม์มิ่งขวัญนายกข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทยนะคะครั้งหน้ายังไงมีข่าวที่ไหนฝากติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ